สวัสดีครับ GM Artto กลับมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับของ ใหม่นะครับเป็นเรียกว่าต้องเป็นซีรีส์ใหม่เพราะว่าตัวสีเนี่ยมันจะเป็นแบบโทนเดียวกันเซตเดียวกันนะครับ ต้องบอกว่าสีของชุดแล้วก็ของคอลเลกชันนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นใน Free Fire นะครับอันนี้เป็นแบบ เซตแรกๆเลยที่เป็นสีนี้สวยมากเลยนะครับเห็นตอนแรกก็บอกโอ้โหโคตรเท่โคตรสวยนะครับความจริงแล้วมีแบบ บางทีจะมีการแบบว่า <coughs> เรียกว่า สอบถามความคิดเห็นผู้เล่นอะไรเงี้ยก็จะโอ้ชุดนี้ต้องบอกเลยว่า ได้คะแนนแบบ top ของแบบชุดแฟชั่นที่มาโชว์นะครับก็ ตัวนี้นะครับจะเรียกว่าชุดแบบ โคม่านะครับสีแนวแบบโคม่าสีมันจะแบบหลักๆสีหน่อยผสมผสมกันอะไรแบบนี้ ก็สวยงามนะครับกิจกรรมจะมาตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนอยู่ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม ในตัว <coughs> กาชารังผึ้งนะครับ สุ่ม 1 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 15 เพชรแล้วก็ 6 ครั้งอยู่ที่ 75 เพชรจะมีการลดราคาครั้งแรกหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวรอติดตามดูในเกมแล้วกันนะครับ วิธีการเล่นกาชารังผึ้งก็เหมือนเดิมก็ดวงดีก็ได้ของไปเลยนะดวงไม่ดีก็คือได้โทเค็นพวกนี้แล้วก็สามารถเอาโทเค็นไป แลก <coughs> ไอเทมได้ ของในเซตจะมี 4 อันด้วยกันก็คือจะมีชุด มี skin ปืนมี skin อาวุธแล้วก็มีท่าทาง นะ เริ่มจาก skin อาวุธก่อนนะ <coughs> skin อาวุธต้องบอกว่าเข้ากับเทศกาลช่วงนี้มาก เมื่อคืนนี้ นี่ มันเหมือนกับไอตัว ท่อแป๊บ นะที่ฉีดน้ำสงกรานต์ แต่อันนี้เป็นลายพังกวินแล้วก็ น่าจะฉีดออกมาเป็นสีเพราะว่าเป็นแบบชื่อว่า color splash อะไร นี่ แต่เราไม่ได้เอาไปฉีด ใส่ใครนะครับเราเอาไปฟาดเขา ฟาดหัวเขา <coughs> สวยนะวันนี้ ก็ อันที่หนึ่ง อันที่สองนี้เป็น skin อาวุธบาเรตนะครับลั่น2 <coughs> โคตรสวยดูดิ สีอย่างสวย นะตอนถือเป็นแบบนี้โคตรเท่ บวกอัตราการยิง2แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่1ลดความเร็วในการ reload ก็จะทำให้ snap ได้ไวขึ้นนะครับแต่ว่า อัตราการยิงก็จะทำให้แบบตอนยิงแล้ว เนี้ยได้เร็วขึ้นส่วนถ้าเกิดใครเน้นสับ scope เอ้ยไม่สับ scope สับ snipe ก็อาจจะ ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่กับอัตราการยิงนะครับแต่ว่าใครที่ไม่สับ snipe ว่าแบบ สับ snipe ไม่เก่ง ก็ช่วยอยู่ สีสวยนะ เมื่อไหร่มันจะมีระบบแบบสลับ skin ปืนกับ stat วะ ได้แบบสลับเอาแบบ skin สวยๆมาใส่ stat เทพๆเลย บางทีแบบเบื่อ skin นี้อยากเปลี่ยน skin นี้แต่แบบอยากใช้ stat สถานะปืนอันนี้มากกว่าเงี้ย รออนาคตอาจจะมีก็ได้นะครับไม่รู้เหมือนกันก็ ซื้อไว้ก่อนดีกว่านะเผื่ออนาคตมีจะได้มาแบบเอ้ยอยากได้นี้ไม่มีแบบหายากจังไม่มีมาขายอะไรเงี้ย <coughs> ก็ซื้อสะสมไว้ก่อนได้ เผื่อวันหนึ่งเขาจะทำระบบนี้มาให้เราเนอะ ต่อมา อันที่3เป็นท่าทาง ท่าทางจะเป็นท่าทางระดับสีฟ้าถ้าจำไม่ผิดนะ สีม่วงสีม่วง ชึบ ชึบ ท่านี้ท่านี้ นี่โคตรสวย ให้ดูกันข้างหน้าอีกทีนึง นะจะแบบโปรยผงสีแล้วก็แบบ โซเบะที่เป็นสีสี่ที นะ ปัง <coughs> นึกถึงอะไรรู้ป่ะ <laughs> นึกถึงเทศกาลเชงเม้งฮะ เชงเม้งเวลาที่ใครเป็นคนจีนนะคนไทยเชื้อสายจีนนะเวลาที่เราไปแบบ หลุมศพนะ เรากงเรามาหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเราเนี่ย จะเป็นแบบ ฮงซุยอะแล้วเขาจะแบบของไปตกแต่งเนี่ยก็จะมีแบบไอ้เส้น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 สีๆเยอะๆเด็กๆก็จะชอบแบบก็ขึ้นไปยืนบนศพอากงอะศพอากงมาโยน แล้วก็แบบแต่งโยนแต่งนะก็เป็นความเชื่อนะที่แบบมันไป <coughs> ทำความสะอาดสุสานแล้วก็แต่งให้แบบว่า <coughs> หลุมศพมีความสวยงามอะไรเงี้ย อันนี้แบบนึกถึงแบบสีเยอะแล้วแบบทาโปรย ใช้ได้ นี่ก็สวยดีนะครับสำหรับท่านี้ ก็ไปโปรยศพใครก็ได้นะคิดว่าเราไป หย่อนศพเขา <coughs> ส่วนสุดท้ายเป็นแฟชั่นนะครับแฟชั่นต้องบอกว่าสวยมาก ไม่ค่อยบอกนะครับว่าชุดสวยสักเท่าไหร่แต่ว่าชุดนี้สวยจริงสีมันสวย <coughs> ใส่เลยละกัน <coughs> นี่ หน้าตาพี่อาจจะไม่เข้าเดี๋ยวพี่เปลี่ยนหน้า นี่ กลางนี่ กัน ชุดแฟชั่นชุดนี้นะครับจะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันก็คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผม ต้องบอกว่าแบบเท่ทั้งตัวสวยทั้งตัวนะสำหรับตัวนี้คือ หมุนให้ดูไกลๆ หมุนให้ดูไกลๆ นี่ รีวิวเทียชิ้นเดียว เอาแรกก่อนทรงผมมันก็สวยเลยนะครับเป็นทรงผมสีเงินนะทรงแบบ พระเอกอนิเมะนะทั้งหลาย ใน หัวแบบชี้ๆฟูๆหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นทรงผมที่เอาไปใช้ได้ กับอีกหลากหลายชุดไม่ต้องกลัวทรงผมนี้ได้ใช้แน่นอนโคตรเท่ นะครับ นั่งหงีเซชิโร่หรือเปล่าเนี่ยเรา <coughs> กางเกงก็สวย นะ สีมันจะลงแบบกาแล็กซี่อ่ะแต่ว่าไม่ใช่กาแล็กซี่แบบทุกที่ที่เราเห็นกาแล็กซี่ที่ Free Fire มันจะเป็นสีแบบ ม่วงดำอะไรเงี้ยแต่ว่านี้มันจะมีแบบผสมชมพูเหลืองนะคือสีมันดูแบบ เยอะกว่าสีมันดูแบบโครมา โคตรเท่ อีก2ชิ้นนะครับก็เป็นรองเท้า ก็จะธรรมดาธรรมดาหน่อยนะครับมีแบบสีนิดเดียวก็คือตรง คล้ายๆตรงที่ผูกเชือกนะครับส่วนตัวเสื้อก็สวยดูดิโคตรเท่ เสื้อมันจะเป็นเสื้อแนวแบบปัจจุบันไม่ได้แบบเสื้อเวอร์วังอลังการนะครับตอนวิ่งเนี่ย ตอนปกติจะเป็นเอฟเฟกต์นี้แล้วตอนวิ่งก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งด้วยนะครับโคตรสวยด้วย แล้วชุดมันแบบเอาไปใส่ได้ทั่วไปเลยนะครับชุดไม่ใหญ่ด้วยไม่บังการเล่น อย่างไทยว่าแล้วก็เอาไปใส่ดี <coughs> อยากได้ก็ เชิญ 19 ถึง 1 นะครับก็ขอให้ดวงดีกันน้อยลืมบอกตอนแรกนะครับราคาค่าแรก My Best Ball อยู่ที่ 27 โทเค็นนะครับ Emote 24 โทเค็น ตัว Barrett 75 แล้วก็ตัวชุดนี้อยู่ที่ 100 โทเค็นขอให้ดวงดีๆทุกคนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยไปแล้วบ๊ายบายจ้า